แม่หลวงกุ้งเปลี่ยนใจไม่ลาออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้าน ขอสานงานต่อ หลังจากเกิดกรณีแม่หลวงกุ้ง นางสาวสุภัทรวี อยู่แพทย์ อายุ 35 ปี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ได้ยื่นใบลาออกต่อนายอำเภอ หลังจากถูกกดดันเรื่องการเมือง ปิดฉากการเป็นผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในไทย ล่าสุดแม่หลวงกุ้งได้เปลี่ยนใจไม่ลาออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว ขอสานงานต่อ ทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านจนสำเร็จ ทั้งนี้หลังจากมีข่าวว่าลาออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้าน มีชาวบ้านมาให้กำลังใจแม่หลวงกุ้งเป็นจำนวนมาก และผู้บังคับบัญชาเองก็ขอร้องไม่ให้แม่หลวงกุ้งออก ทางนั้นแม่หลวงกุ้งก็พร้อมกลับไปลุยงานแก้ไขปัญหาชุมชนเหมือนเดิม ซึ่งในวันที่ 25 เมษายน 2558 แม่หลวงกุ้งก็จะไปร่วมประชุมเทศบาล